โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีกับคุณทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมโจรปล้นจากค่าย PG นั่นเองนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะคุณโน สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะพาไปดูตารางการจ่ายของเขากันเลยนะ ใครที่ไม่เคยเล่นก็มาดูได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ scatter นะจ๊ะคุณโนจ๋าอันนี้เป็นตัว Y นะจ๊ะ เอาเรื่องนะจ๊ะอันนี้เป็นตัวแพงที่สุดเลยนะจ๊ะคนดูจ๋า อันนี้ก็จะเป็นตัวถูกที่สุดเลย อ๋อจ้า อันนี้เป็นตัวคูณเขาก็อธิบายให้หมดเลยนะคนดูนะมาดูได้เลยนะจ๊ะ ซื้อฟรีได้ด้วยนี่คุณดู scatter 3ตัวถึงจะค่า feature หรือว่าฟรีเกมนะทุกคนนะ เพื่อไม่เสียเวลาไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะคุณดู วันนี้ก็ขอเปิดการไป20แล้วกันนะจ๊ะคุณดูจ๋าวันนี้ไปเบาๆก่อนนะ วันนี้ขอไปเบาๆก่อนนะจ๊ะคุณดู มันจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋าใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้มา16 บาทคุณดู โอ้โหมา20 บาทแล้วจ้ะ อะไรก่อนอะไรก่อนจ้ะโอ้โหคนดู อะไรเนี่ยไม่8 บาทนะคุณดูนะ ด็อกเตอร์ไม่2 บาทเป็นไง เป็นไงจ้าสาวเอ้ยสาวน้อยโอ้โหจังวันนี้มา6 บาทจ้ะคุณดูจ๋า ด็อกเตอร์มา6 บาทเฮ้ย เอ้ยอะไรขนาดนี้ มาซื้อให้ดูเลยนะจ๊ะคุณดู1,500 บาทนะจ๊ะคุณดูจ๋าซื้อให้ดูเลยนะ ไอ้แล้วก็ซื้อให้ดูเลยนะ1,500 1,500มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยโว้ย จะเอาเรื่องหรือเปล่ามาดูกันเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋าแค่8หมุนเองอ่ะโอ้โหจะถึง1,500ไหม จะถึง1,500ไหมจ๊ะโอ้ย โอ้ยเกินไปด็อกเตอร์18 บาทคนดูตัวคุณก็ไม่มาสักด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะคุณดูนะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นว้าวุ่นเลยจ้าโอ้โหด็อกเตอร์ไม่4 บาทจ้ะคุณดูจ๋าโอ้โหเป็นไงไม่68 บาทคุณดู ด็อกเตอร์6 บาทจะถึง1,500ไหม ไม่ถึงหรอกขนาด150มันจะถึงหรือเปล่ามาดูกันเลยนะ จะถึงไหมไอเราก็รู้ไอเราก็รู้แต่ก็อย่าลงด่วนนะจ๊ะ ไม่ลงอ่ะไม่รู้ไงคุณดูไอเราก็อย่าลงด่วนจ้าก็เลยลงไป เลยจ้ะ ชิวๆนะคนนะชิวๆจ้า120แล้วจ้ะ เรื่องแล้วจ้ะคุณดูจ๋าจังหวะนี้มา18 บาทโอ้โหด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์โอ้โหโอ้โหคนดูจะเอาเรื่องไหมมาพอยสี่ด้วย142 บาทด็อกเตอร์ ได้200เท่าไหร่โอ้โหเพิ่มมา5หมุน โอเครู้เรื่องเลยนะ จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดโอ้โหด็อกเตอร์เกิดไปเลย4 บาท วันนี้จะเกิดไหมจ๊ะคุณดูจ๋าไม่รู้นะวันนี้จะเกิดไหมไม่รู้นะจ๊ะ มันต้องลงดูอะจ๊ะโอ้โหด็อกเตอร์มา108 บาทคนดู คนดู เป็นไง เอาเรื่องเลยจ้ะ เอาเรื่องเลยจ้าด็อกเตอร์มา8 บาทนะจ๊ะคุณดูจ๋า โอ้ยไม่8 บาทเป็นไงเป็นไงไม่16 บาทคนดู อะไรจ๊ะ จะอะไรขนาดนี้ด็อกเตอร์โอ้ย โอ้ยมา6 บาทนะจ๊ะคุณรู้จ๊ะ มา6 บาทนะจ๊ะโอ้โห จังหวะนี้ไม่6 บาทอีกแล้ว อีกแล้วจังหวะนี้มา8 บาทนะจ๊ะคุณรู้จ๊ะ จังหวะนี้มา108 บาทโอ้โห เอาเรื่องนะจ๊ะ เอาเรื่องนะจ๊ะคุณดูโอ้โหจังหวะนี้มา20 บง20 บาทโอ้ อุ้ย550แล้วคนดูไม่ถึง1,500ก็พอได้อยู่เนาะ โอ้โหดีที่ เมื่อกี้เองเราก็นึกว่าไม่ถึง150แล้วก็ถึงอยู่นะ ก็ได้อยู่นะจ๊ะคุณจ๊ะมาขอไปเลยออโต้30หมุนนะจ๊ะ เตรยั่วๆเลยนะจ๊ะคุณจ๋าจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะ มันจะเกิดไหมจ้าวันนี้มันจะเกิดไหมโอ้ย โอ้ยด็อกเตอร์ ไม่รู้ว่าจะเกิดไหมวันนี้ ไอเราก็ไม่รู้ว่าสะด้วยสิคนดู คนดูเป็นไงโอ้ย20 บาทโอ้โหด็อกเตอร์ไม่8 บาทนะคนดูนะ โอเคจ้าสาว สาวเอ้ยสาวน้อยเป็นไงมา2 บาทโอ้โห ปาดคนดู คนดังคนดูอะไรอะไรเนี่ย จะอะไรขนาดนี้จ้าสาวเอ้ยสาวน้อยโอ้โหคนดูจ๋าไหลไปลงไปน้ำเลยฮะ เออ คนดู ไหลไปลงไปน้ำเลยอ่ะด็อกเตอร์มา5 บาท ป้าดคนดูจ๋าตอนนี้มา4 บาทนะจ๊ะคนดู โอเคค่ะวันนี้ก็ขอตัวหนีขอตัวลาไปก่อนเลยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย